ตึกเว้ยตึกไหนเว้ยตึกไหนเว้ยสูงเว้ย
ตึกสูงที่สุดในโลก
แมน
ไม่ใช่
เอ้าขี้พาขี้พา
ไม่ใช่
อีหยังขสัน
สาระโอสูงที่สุดในโลกแล้วประท่านโทษคอยถือคอยว่าตาย
เดี๋ยว มันเป็นไม่ในอมาตย์ขอดนะ แล้วให้เจ้าไปถามพวกมันไม่ใช่หรือ
เขาจะกล้องมันสมองเก่ากระหม่อมเป็นจังไหนพะยะค่ะ
เอาละลองสิ
เจ้านอ พ่อใจไป
บักอันนี้เฮาเราไปให้การงาน บักอันนี้นี่ ให้ไปขัดรองเท้า <laughs> ขัดรองเท้าเพราะว่าสมองมันดี
เข้าใจไหม
สมองดีจังสิ
สมองดีให้ไปขัดรองเท้า
คัดรองเท้าบ่ครับ
เอานั่ง
ขัดรองเท้าหรือ
มองดียังเด็กเท่า
เกิบ
โอ้
เอาละนั่งเอา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
หนีหนีหนี
คนต่อไป
บ่เป็นเก้า
สมองดีได้คัดรองเท้า
เบิ้งขี่ขาเจ้านอพี่จะถามเอง มึงกลมหาแตกหยังมึงกลมหาแตกหยังกูจะถามมึงมึงซื้อหยัง
ซื้อจุ้ยขอรับ
ซื้อจุ้ย
ครับ
มึงเข้ามาอยู่ในเวียงในวังแห่งนี้ เพื่อเป็นการประดับสมองมึงกูจะใส่ความรู้ที่มึงเรียนมาเรียนบ่เรียนกูก็บ่รู้แต่ว่ากูบ่ได้เรียน
เอามันไปยืนกลางเงี้ยวเอ้ย
ย้ำมานี่
นี่เฮ็ดแห้งเด้อขอรับเด้อ
กูจะถามแบบมึงแบบเบาๆกูจะมึงพูดแบบเบาๆพูดตามเหี่ยวนะ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ เบาตามกู
ชาม เขียว
ชามเขียวคว่ำเช้า
<laughs> ดี
เฮ้ยกูโหดแท้นี่
เออ
เอาไม่ได้บอกขอรับผม
บ้าไหม กูอารมณ์เสียเสียเหลือเกินกับมึงนี่
เอาไม่ได้บอกขอรับ
เบาไหมเร็วๆ
เร็วๆ
แม่มึงเล่นของกูก่อนเลย
บอกให้ว่าไม่ผมก็ว่าไม่ผมผิดตรงไหน
เขาเว่าถึกแล้วเร็วๆเขาเว่าถึกแล้ว
โอ้กูปึกเอง
ผมเบิ่งเนี่ยครับจักเที่ยเนี่ย ผมถือแล้วครับ
แตกไม่แตกไม่รับเย็บ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำมาเลยเร็ว
ชามเขียวคว่ำขาวชามขาวคว่ำค่ำ
โอ้ย มันไผเบงมึงออกมามึงก็ปึกหลายแท้ ไปนั่งมึงน่ะไปคัดสวม ซุ้มขี่ติดหัวสวมผุน
เอาคนต่อไป
คือได้ไปลงหาขี่น้ำบัดนี้
โอ้โห เจ้านอโอเคไหมคนนี้
บักนี่ได้บักนี่ได้
ว้าว คนนี้หน้าตาจิ้มลิ้มเป็นตะจิ้มเป็นตะแทง
ตอบดีๆเด้อ
เอ้ยลุกมานี่กันนะพอรุ่มๆรอ
ตอบดีๆเด้อตอบดีๆเด้อให้ได้อยู่น้ำกันเด้อ
ฉันจะจับเธอเบาๆจับเธอเบาๆยับมานี่
ใหญ่เขาขาเด้อ
ให้ได้อยู่น้ำกันเด้อ
ฉันจะให้เธอพูดง่ายๆในฐานะที่เธอหน้าตาสูสีกับสัน
มองไรวะ
เอามองไหนเบิ่ง
มองนี่ละ
โอ้
เธอจะได้คำง่ายๆไป ว่าตาม กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเว้าเร็วๆ
กล้วยตานีป้าหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
มึงจะหิวไปใส่ มึงเห็นหน้ากูคือลิงมึงจะหิวมาให้กูเหรอ
ตั้งใจตั้งใจ
บอกไม่บอกเร็วๆ
มันสิบ่ได้อยู่น้ำกันเด้ตั้งใจ
ขออีกรอบได้บ่ครับ
เอาอีกรอบ
จำบ่ได้
เอา
เจ้านอพะยะค่ะรับไปบ่คนนี่
คนนี้เล่าสิคิดเป็นกรณีพิเศษสำหรับเหี้ยวนี่ถูกอกถูกใจไม่ใช่หรือ
โอ้โหมอมฉันถูกใจตั้งแต่เห็นเดินเข้ามาในบ้างเลยไปคะ
เอาละเอาละ พวกสามคนสูนี่ ถือว่ากูใจดี รับพวกสูทำการทำงานครั้งนี้ ทำงานเอาละต่อไป
เจ้านอ
เหลือพวกสามคนนี่เสยทั้งสามคนนี่จัดการ
ท่านเจ้านอ
เหมือนอาทิตย์เจ้าสองคนแล้วนะ
พะยะค่ะ
ให้ก้าวกระหม่อมผ่านไปทำการทำงานเลยบ่พะยะ
อ่ะ ได้ไปพาไปทำการทำงานเลยนะ ตามที่เรามอบหมายให้
ลุกเร็วพระไทยพระไทย โอ้ยได้เหตุการณ์เหตุงานได้ขัดรองเท้า ภูมิใจหลายขัดรองเท้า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 
จัดการเลยจอยแล้ว
ถึงที่พวกมึงเลย
มีอย่างจีใส่ครับ
จัดการ
มึงมานี่บักนายไงมานี่
เอาเลย
ใช่
นี่บอกครับ
มึงนั่นแหละมา
เว้ย
มีอย่างสิใส่ผมเนาะ
หนังลง
ว่ามาเลยพระองค์ ว่าที่ใส่ งานน้อยงานใหญ่ งานใส่งานสอย เขาคือเล่าเอาเสาลงหลุม พวกผมยินดีรับใส่แน่นอน
เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเลยครับ
ดีแล้ว
ดีดีดี
กางเกงในพวกกูทั้งเบิดเนี่ย เอาไปซักให้มันเบิด
กางเกงในนี่ มีขาบวะครับ
มึงเรื่องมากเฮ้ย เข้ามาในบ้างนี่อย่าเรื่องมาก เข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไป ในฐานะที่มึงหน้าจิ้มดิ่มถูกใจเตี่ยมาดีซะเหลือเกิน
เอาละเตี่ยกูเอาแล้ว
ไหนๆก็ซักกางเกงในไปละแมันบอ
ครับ
อย่าลืมซักเสื้อในอันแสนสวยของเตี่ยมานี่น้ำ กูบ่ได้ซักไม่เป็นปีแล้วมีเชื้อรามีคราบ ห้ามให้มัน มีเป็นอันขาด ให้เกลี้ยงสะอาดหมดจดเข้าใจป่ะบักดาไง
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ดีมาก
รับรองเลยว่าสิสะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอนเหมือนใหม่แน่นอนเลย
ดี
รับประกันได้เลยครับ
เจ้าคงสิเข้าใจ
นี่หอดเสียนะ
เอาละคนต่อไป
ส่วนมึง
มึง
นั่นแหละ ลงมานี่
ไป
มาจากไหนโน้ครับ
มึงซื้อหยัง
ซื้อตรงครับ
ซื้อโต้ง
แม่แล้ว
หน้ามึงนี่ ปากมึงนี่ เป็นตะดูดขี่เก่งซะเหลือเกิน
คือว่าแต่งสันละครับ
ไอ้เจ้านี่ตาถึงไว้
จัดการไปเลย
ขอมอบให้มึงนี่ ไปดูดซ่วม
ไปดูซ่วม
ดูดให้หมด
แล้วใส่อย่างดูดครับ
ใส่ปากมึงนี่แหละดูด
ผมขอการบ่ฮุงได้บ่
เอาปากมึงเท่านั้น ดูดให้มันแล้ว อย่าให้เหลือ
ครับครับ
อย่าให้มีปัญหา
เอาละ สองคนนี่ก็ใส่มึงไปแล้วนะ เหลือมึงคนเดียวพระคันชัย
สิใส่
ก่อนที่กูได้ใส่มึงครั้งนี้นี่ กูขอให้มึงทวนซื้อกูสักครั้งหนึ่งกูได้ชื่นใจได้บ่ฮะ กูนี่ไม่ซื้อมันจะไหนฮะ
ท่านก็ซื้อว่า องค์เจ้านอหน่อยกระลอนท่องเลยครับ
<laughs> ดี เอาละ มึงลุกมานี่ไป ลุกมานี่
พระคันชัย
ที่ใส่ยังผมนะครับ
มึงเห็นท้องพระโรงแห่งนี้บ่
เห็นอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้นี่มันสกปรกเสียเหลือเกิน เราอยากให้มันสะอาดกว่านี้ บัดนี้ กูนี่นะ เสียให้มึงมากันใช่นะ ทำความสะอาดท้องพระโรงนี่
ไปทำความสะอาด
จากมุมนี้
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 ไปใส่ละพัน
มามุมนี้
ไปมุมนี้
อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะ
รอบที่หนึ่ง
รอบที่สอง จากมุมนี้
จากมุมนี้
ไปฮอดมุมนั้น
ไปมุมนี้
รอบที่สาม
รอบที่สาม
จากมุมหัน
คือหลายรอบ
เอาฮอดมองนี้กับพ่อเนี่ย
เอาฮอดนี้
เพราะว่ามองนี้มันสะอาดแล้วเอาฮอดมองนี้กับพ่อมึงเฮ็ดได้ป่ะฮะ
เฮ้ย อันนี้มันแหวนมาคันใช่ไหม
แหวนกูเว้ย
เฮ้ยแหวนอยู่นี่เว้ยจะมาอะไรเว้ยเอาแหวนมาคันใช่ขึ้นมาเอาแหวนมาคันใช่ขึ้นมา
ไปไหนเต๋า พระคันชัยคงเห็นแหวนวงนั้นแล้ว
แหวนขึ้นไปอยู่ในมือเสด็จเจ้านอได้
เขาไม่เรียกเราไม่ขาน
พระขันชัยเห็นแหวนแล้ว อยู่ในมือของเจ้านอ
น้องเห็นแหวนแล้ว
แม่นแล้วน้องว่า
คือแหวนเท้าแท้ละนอ ขาเมื่อหลุดจากนิ้วของเท้านั้นอยู่ดง มองเห็นแหวนวงน้อยพลอยสีแดง ไปสวมนิ้วคนอื่น
สีสวยน้อง
สงสาร
เสียวคืนกะบ่ได้ มายืนให้อยู่ผู้เดียว
ต้องมีวิธี
โอ้ย
ก็รออย่างเดียว
เหลือใจ เด้ แหวนวงนั้น เป็นอย่างขึ้นไปอยู่ในมือของเสด็จเจ้านอได้
ทองคาถาลง
มันต้องเป็นแหวนของพระคันชัยค่ะ
พี่ตรง
พระคันชัยจำได้ เหตุจังใดดี
เขาไม่เรียกเราไม่ขาน
ขึ้นมาได้
เขาไม่วาน
เราไม่ช่วย
พระคันชัยต้องทำไอ้ตรงไอ้เตาให้ได้
ถ้าเขาเรียกเราจึงขาน
จังใดพระคันชัยต้องทำให้ได้
ถ้าเขาวานเราจึงช่วย
ไอ้ตรงไอ้เตาครับ
ว่าจังใดพระคันชัย
ไอ้ตรงไอ้เตา
พระคันชัยไม่อย่างที่ทำไอ้ที่ละพระคันชัย
ไอ้ตรงไอ้เตาครับ คันพระคันชัยบ่ได้ถามไอ้ในมือนี้ พระคันชัยคงสิอกแตกตายครับ ไอ้ตรงไอ้เตาเลย สังเกตเห็นแหวนในมือของเสด็จเจ้านอบ่ครับเห็นนะเห็นน้ำประคันใช่บ่
เห็นไอ้ก็เห็นน้องละ
พวกพี่เห็น
แหวนวงนั้น พระคันใช่ว่า มันต้องเป็นแหวนของพระคันใช่แน่นอนแม่นบ่ครับไอ้ตองไอ้เต๋า
โอ้ยประกันชัย ตั้งแต่กี่ตะกอน เป็นหยังน้องคือว่าถามพวกพี่สันดิ
เป็นหยังคือว่าถามแต่ที่แรกเนี่ยน้อง
พระคันชัยบ่กล้าถามนี่แหละครับไอ้
แหวนวงนั้น
คือจังสี่เหล่าพระคันชัย แหวนวงนั้น มันเป็นของพระคันชัยที่ไหนกันล่ะ
แหวนของพระคันชัยอีหลี แล้วมันไปอยู่ในมือของเสด็จเจ้านอได้แบบไหนตรงไอ้เต๋า
พระ มือนั้น ไอเอ็มไปขอดถอดแหวนกับมือ
เป็นคนถอดออกไป
เป็นคนถอดออกไปน้องลา
แล้วไอ้ต้องถอดไปเห็นหยังไอ้ต้องฮะ
พระคันชัย
ใจเย็นก่อนพระคันชัย
เป็นน้ำวิชาของพระเจ้าตาถ้าไอ้บ่ถอดคือขั้นพวกมันวานไว้ ฝ่ากันจะพาหัวไอ้ตัวน้อง
แม่นละพระคันชัย
เป็นน้ำวิชาของหลวงตา
เป็นน้ำวิชาของหลวงตาที่พวกพี่ทั้งสองลำเลียนมา
เราเสียจังใดดี พระคันชัยจะเสียแหวนขึ้นมาจากเสด็จเจ้านอได้แล้ว
พระคันชัย เรื่องแหวนนะเอาไว้ก่อนเป็นอย่างน้องลา พี่ว่า ดาบกับแหวนนะมันเป็นของคู่กัน สักมือหนึ่ง มันต้องกลับมาหาเจ้าของอย่างแน่นอน
แม่นละน้อง
ตอนนี้ เข้ามาทำการทำงานตามที่เพิ่นมอบหมายไปก่อนแล้วเฮานี่ค่อยมาหาวิธีเอาแหวนกลับขึ้นมาดีบ่
คอยคิดหาวิธีน้องลา
เอาจังสันบ่ครับไอ้เต้า
เอาจังสันละพระคันชัย
จังได้ก็
แยกกันไปทำงานน้องพี่
จะได้ก็เฮ็ดงานก่อนเนาะ
อันความหลงว่านั้น มันเป็นสิ่งมายา ลงกามาลืมตัวสัวซ้ำน้ำสะอาด ลงกามาทำใดอันใดบ่มีหำ บ่ตีตองมองลำทั้งที่ผิดกะบ่หูใจมันหมู่เน่าใน นิทานยังบอกละไอ ผู้ฝักไฟคนิ่งหาโยธิกาลงโบสถ์บนนิทานรอไว้ ในฉากนี้ขอผ้าที่พ่อฉากใหม่ ท่านผู้ใดสนใจ อย่าเฝ้าไล่ลาเวน สิเห็นห้องอันของคือ พ่อแม่เอ๋ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
มีความสุขแก่พวกเจ้าเถอะลูก
ลูกทุกคนขึ้นเฝ้า พระนองนางเอ๋ย
เสด็จพี่
พี่มีเรื่องที่ปรึกษาสันเลย
มีเรื่องอันใดล่ะ
และเดี๋ยวนี้ราชโอรสของเรา ก็คือเสด็จเจ้าโน เพิ่นมาครองวังแทนเรา พี่เห็นว่า อยากให้มีเมียหั่นนะ
อยากให้เสด็จเจ้านอนน่ะมีเมีย
แมนล่ะเพิ่นก็ยังว่าหันเด้ ขั้นเป็นเอาเมียสั่งข้องปางมันจังแมน มีปีกขัวขั้นบ่มีปีกซ้ายสิบินได้จังใด เจ้าโนเอ๋ย
พระเจ้า
พ่อกับแม่คิดจังสี่เดอยากให้เจ้าหัน มีคู่มีโค้งได้ลูกว่าจังใด
เสร็จพอการมีคู่มีข้องมีลูกกับเมียนี่ลูกก็เห็นดีน้ำอยู่ ลูกก็ยังเป็นบ้ามาแล้วอยากสืบนอท่านแนวสกุลท่านนั่งคงต่อไปพระเจ้าค่ะ
อยากได้เนาะลูกเนาะ
แม่นละพระเจ้าค่ะ
และเคยไปเล่นสาวจักเถื่อบ่บัดนี้
เสร็จพอ หลังจากที่ลูกมาจากป่าจากโคกแล้วนี่บ่เคยพ่อยิ่งสาวคนไหนจักเถื่อพระเจ้าค่ะอยู่แต่กับ3-4 คนนี่พระเจ้าค่ะ
ไอ้จอยก็ทุกๆคนบ่พากันไปหาเที่ยวบนใดเลยตีลูก
บ่เลยพระเกษตรพอ
โอ้ยเนาะ ขั้นพ่อกับแม่หัน เบิงแล้วฮักแล้วเจ้าสิเห็นดีนำบ่
ลูกเห็นดีทุกประการพระเจ้าค่ะเสด็จพอ
คือจังสี่ได้บ่เนี่ยลูกพ่อน่ะว่าอยากจะให้เจ้านี่ได้แต่งงานกับลูกสาวท่านทรงธรรม เคยเห็นบ่
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ฮะ
ผู้ยิ่งที่สหาให้องค์ชาย เป็นลูกเต้าเราก่อของผู้ใดพระเจ้าค่ะ
ลูกฟังบ่คักพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจ้านอเอ้ย คนที่พ่อกับแม่น่ะหมายหน้าปันตาไว้ก็คือลำไพลูก
สาวลำไพ
สาวลำไพ
ลูกทรงธรรมแม่สนมเอกเซลฮนา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ครับ
ก็เคยมาอยู่เด้ล่ะลูกบ่เห็น
หลักผู้หญิงคนนั้นน่ะ จะเหมาะสมกับโอรสบ่ล่ะครับเสด็จพ่อเสด็จแม่
นั่นสิพระเจ้าค่ะ
ลูกเอ้ยพ่อกับแม่น่ะเห็นดีแล้วเหมาะสมกับราชโอรสของพ่อแท้
เสด็จพ่อ
ว่าแต่เจ้าพอใจเท่านั้นลูก
สาวคนนั้นไม่นามว่าสาวลำไพ
สาวลำไพลูก
ลูกของเอกเซลกับอมาตย์ทรงธรรม
ก็นั่นล่ะลูก
ที่เคยอยู่ในเมืองในบ้านของติพระเจ้าค่ะ
แมนแล้วลูก
เสด็จพ่อเอ้ย ถ้าเป็นสาวลำไพคนนี้ ลูกนี่พ่ออกพ่อใจยังหนัก อยากเอาเป็นเมียเดี๋ยวนี้เลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อใจตกลงตามนี้นะลูกเนาะ
พอใจแล้ว
ตกลงพระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้านอว่าจังสั้นพ่อกับแม่ก็สิไปสู่ขอสิไปบ้านทรงธรรมขอให้เจ้าเลยเสด็จลูก
ไปต่อนนี้ได้เสด็จพ่อ
ไปตอนนี้เลย
เดิน
ไปตอน
ถ้าจัง
ทางเถิด
นี้เลย
สั้นพ่อ
พระเจ้าค่ะ
เหรอ
กับแม่ไปพวกเจ้ารอฟังข่าวดีทั้งบ้านเลยลูกเด้อ
เดินทางพระเจ้าค่ะ ขอพระทัยเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปพ่อน้องนางไปบ้านทรงธรรมโดยที่บ่ได้บอกได้กล่าวนี่ล่ะ
ไปได้เมียแล้วเว้ย
ดีใจเลยเด้อลูกเด้อ
ดีใจเสด็จพ่อ เอาละ พวกเจ้าทั้งหลาย เห็นว่า ตอนนี้นี่เฮา สิได้ลูกได้เมียมาคว้างบ้านแทนเมืองต่อเสด็จพ่อแล้วทุกคนพ่อพอใจกับเราบ่
เบเลย พ่ออกพ่อใจขนาด
โอ้ใจ
เอาละ
เลย
เสด็จ
เอาซี่กันแล้วกันจอยเอ้ยเจียเอ้ย พวกเจ้าสามสี่คนนี่ไปเตรียมเสื้อผ้างามๆรอๆ
เตรียมเสื้อผ้างาม
ใส่งานแต่งห้อเลยนะไป ออกท่าพวกเฮาไป
เสียงลอยลมมาพบทาน ศรัทธาทานผู้คอยชม บานหรือคมว่าท่านซิมให้อิ่มนานพอทานลิ้น พ่อแม่เอ๋ยแนวว่าสินบ่ท่านกาจ่าทางลำบ่นำที ยานเดโนยานแต่พอบ่ปราณี เคยฟังดีพบขี่ลายอยากอายจ้างผู้อื่นมา ขอขอบคุณลุงและป้า แฟนแฟนเก่าเคยฟังลำแฟนประจำเคยฟังมาพอศรัทธายังเคยยอม พ่อปั่นของบ่เคยใส่ มาไล่ท้องคออยู่ สาตาต่ำบ่นำสู่ พ่อปันหนูขาดป้าอ้อบ่มีมองหงเจริญ พอศรัทธาบ่ว่าเอิน ย่านซุมเพิ่นบ่มีใหญ่ ตัดสินใจได้ละวางแต่ห่วงนางทางริมหา อดสงสารเด้อลา ผิดบางบอนที่ชมมาเด้อลุงป้าพ่อหูข่าว ในท้องเรื่องมันยังยาวแฟนแฟนสาวเคยส่งยิ้ม อยู่ริมหานอย่าห่วงนอน โอ้ยนี่นอ แซวเอ้ย เมื่อวานนี้คอยเดินทางไปตลาด
ทรงธรรม
ผู้ใดเขาก็เว้าผู้ใดเขาก็ว่า
ว่าอย่างละพี่ทรงธรรม
<laughs> ว่าลูกลำไพ่ของเฮานี่จังเป็นผู้โจบผู้งามสะเดเอกแซว
อ้าว พี่ทรงธรรม มันบ่แม่นเรื่องนี่ มันเป็นเรื่องดีสำหรับเฮาเด้พี่
เรื่องดีแบบไหน
คุ้มใต้เพิ่นกะซา คุ้มเหนือกะซา ว่าสาวลำไพ่ลูกพอทรงธรรมแม่เอกแซวผู้จบผู้งามน้องละดีใจยังว่า
งามได้ไผเอาเซลโจว่า
งามได้แซวล่ะเนาะ
<laughs> มันก็เป็นเรื่องดีซะแล้วแซวเอ้ย
พี่
เอ้า
ส่งทำเอ้ยพระองค์แซว
แซว พระองค์
เชิญพระองค์ประทับด้านบนพระเจ้าค่ะ
พระองค์ประทับเพคะ
อยู่พร้อมหน้าเพียงตากันเนาะ
หาจังใดเนาะเนาะ หาจังใดบ่ให้ข่าวให้ข้าว ถวายบังคมพระองค์พระเจ้าค่ะ
อาลูก
ถวายบังคมเพคะ
เจริญเจริญมูเจ้า
เสด็จพ่อเสด็จแม่ เป็นมิธุระอันใดถึงเดินทางมาหอดบ้านหอดเทือนหม่อมฉัน สนมเสนาไปใส่เหมิดเป็นอย่างบ่ใส่มักเอิ้นหม่อมฉันไปเข้าเฝ้าพระองค์พระเจ้าค่ะ
กันนั่นตีเสด็จพอ
ทรงทำเอ๋ย คือจังสี่ดอกลูกความตั้งใจของพ่อน่ะสิมาหาเจ้าเอง ก็เลยมากับ อุไรวันแม่
แม่นี่ล่ะ
มีธุระอันใดล่ะพระองค์พระ
ของเจ้า
มีธุระอันใดเพคะ
เจ้าค่ะ
คือจังสี่ดอก
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อยากมาถามหมู่เจ้าเบิง ถามเรื่องลูกสาวนี่ละเว้าตรงๆเลยเนาะ
ถามเรื่องลูกสาว
เดี๋ยวนี้หัน
ถามเรื่องลูกสาว
สาวลำไพ่ลูกเจ้าหนนะ
เพคะเป็นอย่างไรเสด็จพ่อแฟนเราไป
เป็นอย่างพระเจ้าค่ะพระองค์
มีแฟนเราไป
โอ้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ สาวลำไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวบ่ท่านได้เห็นเว้ากับผู้เบาผู้แพ้วใสได้ล่ะ
ไก่ผู้รอดตารางเฮือนกับบ่มีจักโตพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไก่ผูกับบ่มีหลอดไตลาง บ่ท่านได้มีคนมาหักด
แม่นแล้วพีระองค์พระเจ้าค่ะ
บ่เพคะ
ขั้นมันเป็นจังสันฟังเด้อพอสิเว้าเด้บัดนี้เว้าตรงๆเลยเนาะ
พระเจ้าค่ะ
พอกับแม่มามือนี้ว่าสิยับสวนหมอนเข้ามาซ่อนสวนมี อยากยับสวนบักมีมาซ่อนปลาขนุนบูเจ้านี่เด้ลูก
สิว่าจังได
หม่อมฉันว่าเข้าใจดอกพระองค์ว่ามาตรงๆโลดพระเจ้าค่ะ
แม่นเพคะ
ยังบ่
หม่อม
พระองค์
เข้าใจอีกติลูก
ฉันนี่บ่เข้าใจดอกเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เว้าไม่บังก่อนนะเสด็จพ่อ
คืออยากมาขอลำไพ่ลูกสาวเจ้าไปให้เจ้าโนราชเจ้ารถพอ
ฮะ
มาขอลำไพ่
แมนละลูก
ขอลำไพ่ให้เสด็จเจ้าเนาะ
มันสิแมนบ่ละพระองค์
ว่าจังใดลูก
มันสิแมนบ่ละเสด็จพ่อเอ๋ย
พ่อกับแม่นี่เห็นดีเด้ลูกขอตั้งแต่มู่เจ้าตกลงก็เป็นพ่อนะทรงธรรมนะแซวนะ
เสด็จพ่อเอ๋ยย่านเด้
ย่านอันใดลูก
ย่านแต่ยศบ่สมศักดิ์หลักบ่สมโคนหันแล้ว
แม่ละพระองค์
อันนั้นบ่ต้องคิดเซลเอ๋ยขอว่าหักกันแพ่งกันก็อยู่น้ำกันได้พ่อกับแม่พ่อใจเนาะป้าน้องนางเนาะ
ให้ลูกเต้ามักกันกับพ่อแล้วเด้แซว
นั่นตี
ขั้นหากว่าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วก็ พวกหม่อมฉันก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ
ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้วเสด็จพ่อเสด็จ
บัดนี้
ได้มาดคา
แม่
ว่าเอา
ราคามา
มาดคามาดราคาเสี่ยวคาดองท่องแตงลูกสาวเจ้าเท่าใด
ว่าจังไดล่ะแซว
ส่วนมาดคาราคานั่นเนาะเสด็จพ่อเสด็จแม่ แซวว่าจังสี่เด้ แซวกับทรงธรรมในเหตุการณ์เหตุงานมานำเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นเวลาโดนแล้ว
แม่ละพระองค์
เงินเดือนกับเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นผู้ให้แซวกับบ่กล้าห้องเอาดอกเพคะ
โอ
สุดแล้ว
ก็สุด
้
แต่พระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ
แท้แต่ เสด็จพ่อเสด็จแม่นั่น
ปกล้าห้องว่า
สิว่าเท่าเพคะ
ขั้นหมู่เจ้าทั้งสองว่าจังสันพอกับแม่ก็สิให้จนสมหน้าสมตาบ่น้อยเนื้อตำใจอีหยังดอกพอสิให้จนเหมาะสมกันเลย
ขอบพระทัยพระองค์พระเจ้าค่ะ
แต่มือนี้ สิเอาแหวนหมั่นให้หมู่เจ้าไว้ก่อน
แหวนมันไป
เอาแหวนมัน
พระน้อง
เลยที่พระองค์
ไว้ก่อนเด้ทรง
นาง
เอาแหวนมันไว้
ธรรม
เอาแหวนนี่หมั่นลูกศิษย์สะใภ้ของเราไว้
ก่อน
เอาแซว
ก่อนเอาแซวหลับไว้
เพคะ
ขั้นหมั่นแล้วจังซี่เจ็ดมือจังเป็นเหล่าเก้ามือจังเป็นยาถึงเวลา สิแห่แหนเพ่นดาวมาหับเอาไปแต่งงานในวังของพ่อเลยนะ
ขอบพระทัยพระองค์หลายๆพระเจ้าค่ะ
เพคะเสด็จพ่อ
รอเวลานั้นเด้อทรงธรรม
พ่อก็แม่กลับนะลูกนะ
ทูลเชิญเสด็จพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไปพระน้องนาง
เสด็จเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ พี่ทรงธรรม
เป็นจังไดเซล
เฮ้ อุ้ยมันเป็นบุญหล่นทับเฮาเหรอตัวเนี่ย
นี่บอกว่าเพิ่นมาบุญล้นทับข้าก็ถึกเลขรางวัลที่หนึ่งบุญได้เซล
แห่งคืดอยากอยู่ว่าสิหาผัวให้ลูกสาว
เอิดลำไพ่มา
จังได
เอิดลำไพ่
ฮะ น้องละดีใจเห็นแหวนละสั่นกันยังวะ
เอิดลำไพ่
อยู่ใส่น้อลำไพ่ไปตลาดได้ล่ะสิมาไป
เอาเอิดมึงเลย
อันลำไพ่ลูกละ ลำไพ่
จ้าแม่
ลำไพ่
เอิญลำไพ่ออกมาหา
ให้ลูกสาวแม่แม่
มีอย่างบอกกับลำไพ่จ้าแม่กับพอ
มาหนักกับพ่อกับแม่พี่ลูกหลามา
แต่ผู้โจบผู้งามนะลูกมานั่งกันนั่งคุยกันลูก
หาลูกหลา ลูกสาวของพ่อใหญ่กล้าหน้าบ้านสุขุสุคนมีแต่ผู้จบจบงามงาม
ไม่หยัง ไม่หยังล่ะพ่อกับแม่คือเสียงเอิญ
พากันไปใส่มาล่ะ
ไปตลาด
ไปตลาด
ไปเที่ยวตลาด
จ้า
จ้า บอกสู่ลูกเขาฟัง
ไม่อยากคือส่งหน้าตา
คือจังซี่ดอก พ่อกับแม่มีเรื่องสิเว้ากับลำไพสันเด
มีเรื่องสิบอกกับลำไพ
เมื่อวานนี่เนาะลูก พ่อกับแม่นี่ไปตลาด
แม่ละลูก
ไปร้านทอง
ร้านทอง
ไปร้านทองนี่ลูก เห็นแหวนวงหนึ่งงามงามสันเด
แหวน
แม่เบิ่งว่าโอ้ยแหวนวงนี้เนี่ยมันคือเหมาะสมกับลำไพแท้สันเดแม่ว่า
แม่ละลูก
แม่ก็เลยซื้อมาให้ลำไพ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่